จากระบอบศักดินาที่ปกครองกันมานานกว่า 2,000 ปี ได้ทำการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สาธารณรัฐเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่า แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันต้องแลกด้วยการก่อสงครามภายในประเทศ จนต้องมีการสูญเสียกันจำนวนมาก เบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆ แต่โฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music ตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้ว สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลง ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไป ท่านไหนที่สนใจอาจจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือสแกน QR Code อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับ ในช่วงสมัยที่จีนกำลังอยู่ในยุคการเปลี่ยนแปลงจากระบอบศักดินา เป็นระบอบสาธารณรัฐ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันก็ไม่ได้ง่าย กลุ่มปฏิวัติต้องลุกขึ้นมาทำสงครามกับราชวงศ์ชิง ที่ในขณะนั้นกำลังปกครองแผ่นดินจีน แต่การปกครองในระบอบศักดินาแบบนี้ที่มีมากว่า 2,000 ปี มันทำให้ประชาชนต้องทุกข์ทรมาน ทั้งความอดอยาก ทั้งชนชั้นวรรณะที่ต่างกันอย่างมาก ความทุกข์ร้อนของประชาชนมีกันไปทั่วแผ่นดิน และนั่นจึงทำให้มีคนกล้าลุกขึ้นมาเพื่อก่อการปฏิวัติเพื่อประเทศนี้และประชาชนทุกคน และหญิงคนแรกที่กล้าต่อต้านราชวงศ์เธอมีชื่อว่าซิวจิน นักปฏิวัติหญิงคนแรกของจีน เธอเป็นสมาชิกกลุ่มถงเหมินฮุย กลุ่มแรกๆที่กล้าต่อต้านราชวงศ์ชิง แต่ซิวจินเธอโดนจับได้ และวันนี้เป็นวันที่เธอนั้นจะโดนประหารชีวิตต่อหน้าประชาชน เธอยอมตายเพื่อการปฏิวัติ ยังไม่เคยมีสตรีจีนคนใดหลั่งโลหิตเพื่อการปฏิวัติมาก่อน และเธอจะเป็นคนแรก ฉันยอมทิ้งสามีและลูกไว้เบื้องหลัง การปฏิวัติจะสร้างบ้านที่ไม่มีวันพังให้แก่ประชาชนทั้งปวง สร้างโลกที่สงบสันติแก่เด็กๆทั้งหลาย ประชาชนเป็นทาสมานานมากพอแล้ว จนขยับตัวไม่ได้ พวกเขาไม่เคยพบกับสันติหรือความสงบสุขเลย และดาบก็ได้ลงไปที่คอของซิวจิน ณ ซานฟรานซิสโก 25 เมษายน ในปี 1911 ดร.ซุนยัตเซน ประธานกลุ่มถงเหมินฮุย ที่ได้เดินทางมายังซานฟรานซิสโก เพื่อต้องการมาขอเงินสนับสนุนจากชาวจีนพ้นทะเลที่มาอาศัยอยู่ที่นี่ เพื่อการบริจาคนี้กลับไปทำการปฏิวัติให้จีนนั้นเป็นสาธารณรัฐ ประชาชนจะได้ไม่ต้องอยู่แบบนี้อีกต่อไป การปราศัยของดร.ซุนยัตเซน ชาวจีนพ้นทะเลให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ทุกคนต้องการฟังความคิดและเหตุผลในการปฏิวัติครั้งใหญ่ของจีน บ้านเกิดของพวกเขา การมาของดร.ซุนยัตเซน ที่เป็นปรปักษ์กับราชวงศ์ชิงนั้น จึงเป็นอันตรายต่อดร.ซุนยัตเซนเป็นอย่างมาก จึงต้องมีการดูแลเขาเป็นพิเศษ โดยเขานั้นมีผู้ช่วยอย่างเมื่อถัง คอยดูแลความปลอดภัย ตอนนี้ดร.ซุนยัตเซนรอเวลาเขาการรบที่แผ่นดินจีนของกลุ่มปฏิวัติ ย้อนกลับไป 5 เดือนก่อนหน้านี้ ที่ปานังมาเลเซีย กลุ่มถงเหมินฮุยได้เก็บตัวอยู่ที่นี่เพื่อหาโอกาสเข้าโจมตีราชวงศ์ชิงในอีกไม่ช้า โดยมีแม่ทัพหวงซิงที่เป็นหัวหน้ากองรบของฝ่ายปฏิวัติ หวงซิงและดร.ซุนยัตเซนเป็นเพื่อนที่มีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน หวงซิงอยู่ในส่วนของการรบกับกองทัพของรัฐบาล ส่วนดร.ซุนยัตเซนเป็นฝ่ายที่หาเงินสนับสนุนในการก่อการปฏิวัติ และยังมีหญิงสาวคนหนึ่งที่คอยประสานงานกับองค์กรใต้ดิน เธอมีชื่อว่าจงหัน ในช่วงเวลานี้สงครามการรบที่กวางเจากำลังใกล้เข้ามาแล้วดร.ซุนยัตเซนต้องการจะไปควบคุมทัพด้วยตัวของเขาเอง แต่นั่นมันก็เสี่ยงอย่างมาก ถ้าดร.ซุนยัตเซนเป็นอะไรไป ทุกอย่างที่พวกเขาทำมามันจะจบลงทันทีทำให้หวงซิงเขาไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นแน่ ตามที่การประชุมกันตกลงกัน หวงซิงจะเป็นผู้นำกองทัพ ส่วนดร.ซุนยัตเซนคอยหาทุนจากต่างแดนทำให้ดร.ซุนยัตเซนต้องทำตามที่ตกลงกัน ดร.ซุนยัตเซนจึงแนะนำให้หวงซิงนั้นรู้จักกับจงฮั่นด้วยหวงซิงจะต้องแกล้งเป็นสามีภรรยาของจงฮั่นเข้าไปอยู่ที่กวางเจาจะได้ไม่มีใครสงสัยในตัวของหวงซิงและคอยหาทางสืบข่าวและเข้าโจมตีข้าหลวงที่นั่นดร.ซุนยัตเซนมั่นใจว่าการลุกฮือที่กวางเจาจะเป็นจุดเปลี่ยนของราชวงศ์ชิงดร.ซุนยัตเซนจึงได้ให้นาฬิกากับหวงซิงให้เขาและหวงซิงดูเวลาพร้อมกันในวันที่ทั้งคู่เคลื่อนไหวดร.ซุนยัตเซนที่ซานฟรานซิสโกเพื่อหาทุนส่วนหวงซิงทำการโจมตีที่กวางเจา และแล้วเวลาโจมตีก็มาถึงหวงซิงนำกำลังปฏิวัติกระโดดข้ามกำแพงเข้าไปในจวนข้าหลวงในวันที่ 21 เมษายน ในปี 1911 ตรงกับวันที่ 29 เดือน 3 ของปีซินไฮการโจมตีที่จวนข้าหลวงที่ไม่ได้ทันตั้งตัวของข้าหลวงนั้นทำให้หวงซิงนำกำลังเข้าเล่นงานทหารรัฐบาลจนจางมิ่งฉีข้าหลวงมณฑลกวางตุ้งและกวางสีต้องพาลูกเมียหนีเอาตัวรอดระเบิดกำแพงและสามารถหนีไปได้แต่การต่อสู้ของหวงซิงก็ยังไม่จบพวกเขาก็ยังบุกต่อเนื่องเพื่อทำลายกองทหารและเข้ายึดที่นั่นนี้ได้ช่วงแรกดูเหมือนว่าพวกหวงซิงจะได้เปรียบแต่ทหารของรัฐบาลนั้นก็เข้ามาเพิ่มจำนวนมากพร้อมปืนกลยิงใส่พวกเขาไม่ยั้งจนทำให้หวงซิงโดนยิงเข้าที่นิ้วมือจนขาดแต่เขาก็ยังจะสู้ต่อทหารที่เข้ามาเสริมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและดูเหมือนว่าพวกหวงซิงเริ่มจะต้านไม่ไหวแล้วจนสมาชิกของกลุ่มจะเห็นไม่เป็นการดีแน่ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเขาจึงมัดระเบิดเข้าด้วยกันและวิ่งเข้าใส่กองกำลังทหารแล้วพลีชีพตัวเองเพื่อปกป้องทุกคนในหลังจากนั้นไม่นานกองกำลังปฏิวัติก็ได้พ่ายแพ้และบางคนก็ต้องโดนจับตัวไปเป็นนักโทษแต่หวงซิงเขารอดตายกลับมาได้ ดร.ซุนยัตเซนที่อยู่ซานฟรานซิสโกที่ได้รับโทรเลขข่าวร้ายที่ว่ากองทัพปฏิวัติได้พ่ายแพ้ที่กวางเจาดร.ซุนยัตเซนไม่รู้เลยว่าหวงซิงจะเป็นตายร้ายดียังไงแต่การปฏิวัติก็ไม่ได้จะหยุดลงแค่นี้ดร.ซุนยัตเซนปราศรัยเพื่อหาทุนจากชาวจีนพ้นทะเลชาวจีนที่อยู่ที่นี่จึงถามดร.ซุนยัตเซนไปว่าเรื่องการปฏิวัติเกี่ยวอะไรกับพวกเราอยู่ที่นี่ดร.ซุนยัตเซนจึงตอบกลับไปว่าคนส่วนใหญ่ที่มารวมตัวกันณที่นี้เป็นชาวจีนพ้นทะเล พวกเราต้องเจ็บปวดกับการถูกเหยียดหยามและการกลั่นแกล้งต้องทนต่อการปฏิบัติโดยไม่ชอบธรรมทั้งหมดเป็นเพราะประเทศชาติของเราที่เต็มไปด้วยความฉ้อฉลซ้ำยังอ่อนแอพวกเราโรยลาในความเจ็บปวดพี่น้องจีนร่วมชาติของเราต้องเผชิญหน้ากับความอับโชคแผ่นดินถูกต่างชาติแย่งชิงการปฏิวัติจะทำให้ปวงชนข้างหน้าได้มีความสุขให้ชนชาติของจีนนั้นมีศักดิ์ศรีอีกครั้งการปราศัยในครั้งนี้ดร.ซุนยัตเซนสามารถได้เงินจากการบริจาคมาได้อย่างน้อย 300,000 ดอลลาร์พวกชาวจีนที่อยู่ที่นี่ต้องขายบ้านที่ประเทศจีนเพื่อนำเงินมาให้กับดร.ซุนยัตเซนในการปฏิวัติโดยพวกเขาอยู่ที่นี่และที่นี่ก็ได้กลายเป็นบ้านของพวกเขาไปแล้วจึงไม่จำเป็นจะต้องเก็บบ้านอยู่ที่เมืองจีนเอาไว้ดร.ซุนยัตเซนได้เห็นความตั้งใจของพวกเขาดร.ซุนยัตเซนก็ขอบคุณและสัญญาไว้ว่าจะทำการปฏิวัติในครั้งนี้ให้สำเร็จให้จงได้ ส่วนทางด้านในวังหลวงไทเฮาที่เป็นคนปกครองอยู่ในขนาดนั้นก็ได้เรียกเหล่าเสนาบดีเข้ามาประชุมโดยด่วนถึงเรื่องนี้เหล่าเสนาบดีได้รายงานต่อไทเฮาไปว่าตอนนี้ดร.ซุนยัตเซนได้หนีไปต่างประเทศนานแล้วเขาไม่ได้กลับมาที่จีนกว่า10 ปีแล้วถ้าเขากลับมาก็คงโดนทางทหารเขาจับกุมไปแล้วเสนาบดีหลายคนก็ต่างมีความเห็นที่ต่างกันบางคนก็บอกว่าดร.ซุนยัตเซนไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายที่จะมาล้มระบอบกษัตริย์ได้แต่บางคนก็เชื่อกันว่าดร.ซุนยัตเซนคนนี้กำลังจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปเขามีอิทธิพลต่อหลายคนในประเทศจนมีการลุกฮือขึ้นมาเพื่อต่อต้านทหารของรัฐบาลแค่ตอนนี้ไม่ได้มีกองทัพที่ใหม่มากพอแต่อีกไม่นานก็คงไม่แน่ ไทเฮาที่ฟังทุกคนความเห็นที่แตกต่างกันไทเฮาจึงบอกไปว่าจะจับพวกที่เป็นกบฏจะเอามาฆ่าหรือจะทำอะไรก็ได้ไทเฮาแค่ต้องการความสงบเท่านั้น และเสนาบดีก็ยังบอกไปอีกว่าเรื่องที่ทางการได้เอาทางรถไฟไปจำนองกับสี่ชาติเพื่อนำเงินมาทำสงครามในครั้งนี้จึงทำให้เกิดการจลาจลเข้าไปอีกทุกคนไม่พอใจที่ทางรัฐบาลทำแบบนั้นแต่ไทเฮาก็ไม่สนใจไทเฮาบอกไปว่าให้ใช้กำลังเต็มที่พร้อมกับปืนที่มีฆ่าทุกคนที่คิดต่อต้านราชวงศ์ชิงและนั่นก็ทำให้นักโทษที่โดนจับจากการปฏิวัติก็โดนฆ่าสังหารอย่างโหดเหี้ยมศพของพวกเขาถูกโยนทิ้งทะเลให้ลอยไปตามกระแสน้ำภายหลังการลุกฮือล้มเหลวสมาชิกกลุ่มถงเหวินฮุยที่ถูกสังหารได้ลอยมาชายฝั่งพวกเขาช่วยกันนำศพทั้งหมด72ศพไปฝังที่ห่วงหัวกลางพวกเขาคือกลุ่มของแม่ทัพฮวงซิงตัดฉากมายังทูตของอังกฤษที่มีชื่อว่าจอห์นนิวเขาได้เข้ามาหาเสนาบดีกรมวังอาวุโสวันนี้จอห์นนิวได้ทวงสัญญาที่รัฐบาลจะเอาทางรถไฟมาจำนองกับพวกเขาหนึ่งในสี่ชาติที่จะจำนอง ซึ่งตอนนี้ดูแล้วทางรัฐบาลเริ่มจะไม่มีเงินในการทำสงครามกับฝ่ายปฏิวัติจึงต้องเอาทางรถไฟไปจำนองถ้าทำแบบนั้นชาวจีนจะเสียผลประโยชน์มหาศาลต่างชาติจะเข้ามามีอำนาจในจีนมากยิ่งขึ้นและอนาคตพวกเขาก็จะถูกต่างชาติครอบงำอย่างถาวรและนั่นจะทำให้ประชาชนไม่ยอมและได้ลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาล ตัดฉากมายังหวงซิงที่เขารอดตายมาได้แต่ก็ต้องเจ็บปวดกับการที่เขานั้นได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือถ้าเขาไม่ตัดมันออกไปเขาก็คงติดเชื้อตายแน่และจงฮันที่เห็นอย่างนั้นก็เข้ามาช่วยและหวงซิงก็ได้จัดการตัดนิ้วทิ้งทันที สำหรับดร.ซุนยัตเซ็นที่อยู่ต่างแดนเขาก็ได้รับโทรเลขแล้วว่าเพื่อนของเขาอย่างหวงซิงยังไม่ตายทำให้ดร.ซุนยัตเซ็นดีใจอย่างมากที่เพื่อนสนิทของเขาคนนี้ยังไม่ตาย ดร.ซุนยัตเซ็นได้เข้าไปหาชายที่มีชื่อว่าลีอาที่ปรึกษาการรบของอเมริกา ลีอาเขาสนใจเรื่องการปฏิวัติของจีนจึงได้เข้าช่วยดร.ซุนยัตเซ็นเป็นที่ปรึกษาในการรบดร.ซุนยัตเซ็นจึงถามลีอาไปว่าทำไมลีอาถึงสนใจเรื่องการปฏิวัติของจีนลีอาจึงตอบไปว่าทุกวันนี้การปฏิวัติของจีนเป็นเพียงแค่เรื่องเดียวที่กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจดร.ซุนยัตเซ็นจึงบอกไปว่านั่นไม่ใช่จุดมุ่งหมายในการปฏิวัติดร.ซุนยัตเซ็นยังบอกต่ออีกว่าเขาเป็นหมอที่ช่วยคนมามากมายด้วยมีดผ่าตัดแต่น่าเศร้าที่ในประเทศจีนชีวิตประชาชนอยู่อย่างทุกข์ยากต้องทนอยู่อย่างสัตว์มีปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตน้อยมากเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดมานานมากแล้วถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงสักทีและเมื่อเร็วๆนี้ในเสฉวนซึ่งอยู่ตอนกลางของประเทศจีนผู้คนได้ก่อการเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องทางรถไฟจากรัฐบาลในราชวงศ์ชิงที่ช่อฉนพึ่งพาไม่ได้รัฐบาลของชิงได้เคลื่อนทัพจากมณฑลหูเป่ยไปยังเสฉวนแต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ก็คือข้าราชการหลายคนที่อยู่เบื้องหลังกองทัพของหูเป่ยหูหนานและเจียงซูเป็นสมาชิกของกลุ่มทงเมินฮุยและคณะก่อการปฏิวัติที่ตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น ลีอาที่ได้ยินเหตุผลของดร.ซุนยัตเซนเขาจึงขอเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการปฏิวัติของจีนดร.ซุนยัตเซนยินดีเป็นอย่างมากลีอาจะอยู่ในฐานะที่ปรึกษาด้านการทหารแต่เขาไม่มีค่าแรงมากมายอะไรนักที่จะจ่ายเป็นค่าแรงให้กับลีอาได้แต่ลีอาเขาก็ปฏิเสธที่จะรับค่าแรงเขาบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเงินทองลีอาอยากจะเห็นดร.ซุนยัตเซนเป็นคนปฏิวัติที่ทำสำเร็จคนแรกของจีนดร.ซุนยัตเซนเขาขอบคุณและสัญญาว่าเขาจะทำให้ได้ แม้การลุกฮือที่กวางเจาจะล้มเหลวแต่การปฏิวัติยังคงดำเนินต่อไปเพื่อให้ได้เงินกู้จาก4ชาติรัฐบาลราชวงศ์ชิงคิดนำทางรถไฟไปจำนองซึ่งจะทำให้ชาติเสียอำนาจอธิปไตยและนั่นจึงเกิดการจลาจลกันเกิดขึ้นไม่กี่เดือนให้หลังสมาชิกของกองทัพใหม่หูเป่ยภายใต้การนำของทงเหมินฮุยนำทัพเข้าร่วมในการก่อการครั้งใหม่และวันนี้กองทัพของรัฐบาลกำลังเตรียมพร้อมเพื่อบุกทำลายพวกปฏิวัติโดยมีแม่ทัพลีแม่ทัพกองน้อยผสมประจำกองพลที่ 21 เป็นผู้นำทัพและหลังจากนั้นไม่นานวันที่ 10 ตุลาคมนักปฏิวัติจากกองพันทหารช่างที่ 8 ทำเสียงปืนแตกเป็นครั้งแรกในการลุกฮือขึ้นที่อู่ชางการต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้ทหารของราชวงศ์ไม่อาจจะรับมือได้ทำให้ราชวงศ์ชิงได้พ่ายแพ้ไปการรบที่ยังไม่หยุดจนพวกปฏิวัติได้บุกเข้ามาถึงจวนข้าหลวงกองทัพใหม่หูเป่ยบุกทำลายจวนข้าหลวงอู่ชางได้สำเร็จและการรบครั้งนี้ก็เป็นชัยชนะครั้งแรกของกลุ่มปฏิวัติ ดร.ซุนยัตเซนเขาได้ทราบข่าวเขาก็รู้สึกดีใจไม่น้อยแต่มันยังมีสิ่งหนึ่งที่ต้องรีบทำการรบครั้งนี้ที่ดีชัยชนะอยู่ที่อู่ชางดร.ซุนยัตเซนจึงสั่งให้คนส่งโทรเลขบอกกับหวงเซียงที่ตอนนี้อยู่ที่ฮ่องกงให้เขาไปนำกองกำลังในการปฏิวัติอยู่ที่นั่นส่วนดร.ซุนยัตเซนจะเดินทางไปที่ยุโรปเพื่อไปขัดขวางราชวงศ์ชิงกำลังจะเอาทางรถไฟไปจำนองกับสี่ชาติถ้าราชสำนักทำได้ราชวงศ์ชิงจะได้เงินมหาศาลในการทำสงครามและนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในการปฏิวัติครั้งนี้กลุ่มปฏิวัติก็อาจจะพ่ายแพ้จนไม่มีเหลืออะไรก็ได้ ส่วนทางด้านกลุ่มปฏิวัติของกองทัพใหม่หูเป่ยที่ตอนนี้พวกเขายังไม่มีผู้นำที่นำกองทัพของพวกเขาเข้าต่อสู้กับราชวงศ์ชิงพวกเขาจึงต้องร้องขอให้กับแม่ทัพลีที่ตอนนี้ขึ้นตรงกับราชสำนักให้แม่ทัพลีนั้นย้ายข้างมาอยู่กับข้างพวกเขาเพื่อก่อการปฏิวัติครั้งนี้ให้มันสำเร็จแต่แม่ทัพลีก็ไม่ต้องการจะขึ้นตรงกับใครทั้งราชสำนักและฝ่ายปฏิวัติเขาแค่ต้องการกลับบ้านอย่างปลอดภัยกลับไปหาครอบครัวก็เท่านั้นโดยที่ทหารชุดนี้เคยอยู่ใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพลีจึงเคารพเขาและต้องการให้เขานั้นมาควบคุมกองทัพนี้ให้ได้ พวกเขาจึงตัดสินใจลากแม่ทัพลีเข้าไปยังสนามรบที่ตอนนี้กลุ่มปฏิวัติกำลังโดนปืนใหญ่จากเรือของรัฐบาลโจมตีจนไม่อาจจะตอบโต้อะไรกลับไปได้แม่ทัพลีที่อยู่กลางสนามรบระเบิดที่อยู่รอบๆตัวเขาและกองกำลังพวกนี้กำลังจะทำให้เขาตายแม่ทัพลีจึงตัดสินใจสั่งให้ทุกคนประจำตำแหน่งการรบเล็งปืนไปที่เรือของรัฐบาลและสั่งการยิงทันทีการสั่งการของแม่ทัพลีที่เป็นระบบจนพวกเขานั้นสามารถตอบโต้กลับไปได้และในที่สุดเรือรบของรัฐบาลก็ได้ถอยกลับไปในทันที ด้วยแม่ทัพลีที่ควบคุมทหารของรัฐบาลได้ย้ายข้างไปอยู่กับฝ่ายปฏิวัติจึงไม่มีใครที่มาบัญชาการทัพราชสำนักจะได้เรียกแม่ทัพหยวนเข้ามาจัดการเรื่องนี้ ในวันที่ 27 ตุลาคมแม่ทัพหยวนได้เดินทางมาถึงแนวหน้าเพื่อบัญชาการกองกำลังของราชวงศ์ชิงทั้งหมดแม่ทัพหยวนได้แต่งตั้งให้เฝินกวงจางนำทัพพลที่1และตวนชีหลุยนำทัพกองพลที่2ทั้งสองกองพลออกโจมตีฮั่นโขหลังจากแม่ทัพหยวนเข้ามาบัญชาการกองทัพทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมากกองพลปฏิวัติเริ่มจะถูกโจมตีอย่างหนักและก็เริ่มพ่ายแพ้แก่แม่ทัพหยวนไปทีละพื้นที่และตอนนี้หวงซิงก็ได้เดินทางมาถึงสนามรบแล้วหวงซิงได้เข้าบัญชาการทัพจัดระเบียบกองทัพที่แตกตื่นกับปืนใหญ่ของรัฐบาลในวันที่ 3 พฤศจิกายนหวงซิงได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการการควบคุมหันโคและหันหยาง ส่วนแม่ทัพหยวนที่ได้รับข่าวดีว่าพวกเขาสามารถทำลายหันโคและยึดกลับมาเป็นของรัฐบาลได้แล้วแต่แม่ทัพหยวนที่ตอนนี้ได้เปรียบทุกอย่างเขากลับไม่ต้องการจะโจมตีต่อเพราะไม่ต้องการให้สงครามนี้จบเร็วเกินไป ถ้าฝ่ายปฏิวัติแพ้ได้ง่ายดายประเทศก็ยังเป็นของราชวงศ์ชิงแต่ถ้าราชสำนักชิงอ่อนแออีกฝ่ายปฏิวัติก็อาจจะยึดอำนาจได้ไม่ว่าใครจะขึ้นเป็นใหญ่ยังไงแม่ทัพหยวนก็ต้องมีส่วนร่วมและยังคงมีไว้ซึ่งอำนาจของตัวเขาเองโดยแม่ทัพหยวนมีเงื่อนไขอยู่ว่าเขาขออำนาจดูแลทั้งกองทัพและเสบียง ตอนนี้ทางไทเฮาก็รู้เรื่องแล้วว่าถ้าหากไม่ยอมกู้เงินจากธนาคารทั้ง4ชาติก็คงไม่มีปัญญาไปรบกับใครได้แม่ทัพยวนจึงได้ติดต่อฝ่ายปฏิวัติเป็นสมาชิกกลุ่มทงเหมินฮุยเขามีชื่อว่าเจ้าหมิงแม่ทัพยวนจึงถามเขาไปว่าฝ่ายปฏิวัติต้องการอะไรในการกระทำครั้งนี้เจ้าหมิงจึงตอบกลับไปว่าพวกเขาต้องการสาธารณรัฐระบอบศักดินาทำให้จีนนั้นต้องถดถอยมาเป็นเวลานานเกินไปแล้วตราบใดที่ฮ่องเต้เราที่ยังไม่สามารถกำจัดระบอบเก่าๆไปได้ดังนั้นจะต้องปลดฮ่องเต้ออกจากการปกครองแผ่นดินแม่ทัพยวนจึงถามไปอีกว่าเมื่อก่อตั้งสาธารณะได้แล้วใครจะเป็นผู้นำเจ้าหมิงจึงตอบกลับไปว่าประชาชนจะเป็นคนเลือกผู้นำเองและดูเหมือนว่าแม่ทัพยวนต้องการจะเป็นคนคนนั้นที่จะถูกเลือกเป็นผู้นำของประเทศ ส่วนดร.ซุนยัตเซนก็เดินทางมาถึงยุโรปแล้วเพื่อมาขัดขวางการกู้เงินของรัฐบาลจีนจากทั้ง4ชาติและคนที่มาเป็นตัวแทนในการเจรจาการกู้เงินในครั้งนี้ก็คือท่านทูตถังเว่ยและมีลูกสาวของท่านทูตอย่างถังหมานที่คอยติดตามพ่อแต่ดูเหมือนว่าลูกสาวจะไม่เห็นด้วยกับพ่อที่จะทำลายอธิปไตยของจีนขนาดนี้แต่เธอกลับเห็นด้วยกับการปฏิวัติของดร.ซุนยัตเซนที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการนี้เธอจึงได้ตัดสินใจจะเข้าช่วยดร.ซุนยัตเซนพาเขาเข้าไปในงานเลี้ยงที่กำลังเจรจากับท่านทูตถังเพื่อไปขัดขวางการกู้เงินครั้งใหญ่ในครั้งนี้ดร.ซุนยัตเซนเข้ามาในงานครั้งนี้โดยที่ไม่ได้รับเชิญแต่ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าดร.ซุนยัตเซนต้องการอะไรในการมาครั้งนี้ดร.ซุนยัตเซนจึงบอกทุกคนไปว่าผมแค่อยากให้พวกคุณนั้นพิจารณาเรื่องเงินกู้6ล้านปอนด์ที่จะให้กับราชวงศ์ชิงกู้ดูใหม่ท่านทูตถังที่นั่งฟังก็ไม่อาจจะปล่อยเรื่องนี้ไปได้เขาจึงลุกขึ้นมาและบอกแก่ดร.ซุนยัตเซนไปว่าแกเป็นราษฎรใต้ร่มเงาของต้าชิงเหตุใดถึงไม่ให้เกียรติแผ่นดินเกิดของตัวเองบ้างดร.ซุนยัตเซนก็ตอบกลับไปว่าพวกเราไม่มีเกียรติเพราะพวกเราเสียมันไปตั้งนานแล้วดร.ซุนยัตเซนจึงบอกทุกคนต่อไปอีกว่าหากมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นสิ่งที่จะตกอยู่ในความเสี่ยงทันทีก็คืออำนาจอธิปไตยของชาวจีนทุกครั้งที่ราชวงศ์จีนเล็งปืนมาใส่เราโดยเงินของพวกคุณช่วยเขาเหนี่ยวไกปืนราชวงศ์ชิงจะใช้เงินกู้พวกนี้ซื้ออาวุธเพื่อมาฆ่าประชาชน พวกท่านต้องการลงทุนกับรัฐบาลอย่างราชวงศ์ชิงที่กำลังจะตายหรือพวกท่านจะลงทุนกับรัฐบาลกำลังจะเกิดใหม่ลองคิดดูแต่ดร.ซุนยัตเซนก็หวังว่าสิ่งที่เขาพูดไปนั้นจะทำให้ทั้งสี่ชาติได้เปลี่ยนใจ ตัดฉากมายังสนามรบอู่ชางที่ตอนนี้กลุ่มปฏิวัติสูญเสียกันอย่างมากพวกเขารบเพื่อประเทศของพวกเขาเองหวังซิงที่นำกำลังเข้าโจมตีทหารของรัฐบาลหวังซิงนำกองทหารบุกเข้าโจมตีฮั่นโขมีการต่อสู้กันอย่างหนักจนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนในที่สุดฮั่นหยางก็ถูกกองทหารชิงตีฝ่าและยึดกลับไปได้ ตัดฉากมายังแม่ทัพหยวนที่ตอนนี้ได้ข่าวแล้วว่าพวกเขาสามารถยึดฮั่นหยางกลับมาได้แล้ว ชวาฟูจึงถามแม่ทัพหยวนไปว่าพวกเราควรบุกเข้าโจมตีต่อหรือไม่แม่ทัพหยวนจึงบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นเราต้องทำให้ราชวงศ์ชิงนั้นเข้าใจว่าหากพวกเขาไม่ยอมจ่ายเราก็จะไม่ขยับกองทัพไปไหนสิ่งที่แม่ทัพหยวนต้องการนั่นก็คือเงินถ้าราชสำนักให้เงินกับเขาไม่มากพอเขาก็จะไม่รบแม่ทัพหยวนจึงเดินทางเข้าเฝ้าไทเฮาและทูลกับไทเฮาไปว่าตอนแรกก็นึกว่าจะชนะได้ง่ายๆแต่พวกกบฏอดทนอย่างมากพวกเรายังขาดแคลนกระสุนและเสบียงไทเฮาจึงถามไปตรงๆว่าแม่ทัพหยวนต้องการเงินเท่าไหร่แม่ทัพหยวนจึงบอกไปว่าเขาต้องการทองสัก12 ล้านช่างทุกคนได้ฟังก็ตกใจเป็นอย่างมากมันมากมายเกินไปที่ราชสำนักจะมีให้ขนาดนั้น ด้วยเงินมากมายขนาดนั้นไทเฮาก็ไม่เหลือทรัพย์สินอะไรแล้วนอกจากจะให้เหล่าเสนาบดีบริจาคทรัพย์สินของตัวเองในการทำสงครามในครั้งนี้ไทเฮาที่หมดหนทางได้แต่ร้องไห้ออกมาได้ขอความเห็นใจจากเหล่าเสนาบดีและนั่นก็ได้ผลเหล่าเสนาบดีที่จงรักภักดีต่อราชวงศ์ชิงก็ได้บริจาคทรัพย์สินของตนเองเพื่อให้กับแม่ทัพหยวนได้นำไปทำสงครามต่อต้านกับพวกกบฏและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของแม่ทัพหยวน ส่วนกองกำลังกู้ชาติถงเหมินฮุยกำลังรวบรวมกำลังพลเพื่อกลับไปต่อสู้กับรัฐบาลแต่ละเมืองก็เริ่มเข้าร่วมลุกฮือต่อต้านราชวงศ์ชิงกันหนักขึ้นการต่อสู้คุ้มกันเมืองอู่ฉางนั้นยาวนานกว่า40 วันในที่สุดกองกำลังของชิงถูกตึงเอาไว้สาธารณรัฐใหม่รู้รอดปลอดภัยเพราะหลายเมืองเข้าร่วมกันในการปฏิวัติในครั้งนี้ทั้งหูหนานซานซีเจียงซีซานซียูนานเจ้อเจียงกุยโจวเจียงสูฮั่นฮุยกวางสีฟูเจียนกวางตุ้งและเสฉวนได้ประกาศอิสรภาพจิตวิญญาณปฏิวัติได้แผ่ขยายออกไปทั่วแผ่นดินจีน ตัดฉากมายังดร.ซุนยัตเซนที่ท่านทูตถังได้เรียกตัวดร.ซุนยัตเซนมาคุยกันท่านทูตบอกกับเขาไปว่าการขัดขวางในการกู้เงินของเขานั้นได้กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในประเทศจีนทำให้ในตอนนี้ได้มีคำสั่งมาให้กับท่านทูตถังให้ลอบสังหารดร.ซุนยัตเซนท่านทูตไม่ได้เห็นด้วยกับดร.ซุนยัตเซนแต่ท่านทูตนับถือความกล้าการเป็นกบฏกับราชวงศ์ชิงท่านทูตไม่ชอบวิธีสกปรกแบบนี้ที่ฆ่าศัตรูในการลอบสังหารท่านทูตจึงไม่ฆ่าดร.ซุนยัตเซนและให้เขานั้นออกไปให้พ้นหน้าท่านทูตอย่าได้เจอกันอีกเลย ตัดฉากไปยังแม่ทัพหลี่และหวงซิงการลุกฮือขึ้นที่อู่ฉางทำให้ทั้งโลกจับตามองที่อู่ฉางกองกำลังกบฏกับกองกำลังเป่ยหยางสู้จนพวกเขานั้นจนตอกทหารที่ได้รับการฝึกมาก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักส่วนที่หนานจิงข้าศึกก็อ่อนแอแผนของเราคือการโจมตีหนานจิงจากนั้นก็เข้ายึดอู่ฉางกลับคืนมานั่นคือแผนปฏิบัติการของพวกเขา 27 พฤศจิกายนหลังจากศึกที่อู่ชางอับจนหนทางถงเหมินฮุยจึงได้สั่งให้หวงซิงไปยังเซี่ยงไฮ้ชัยชนะในครั้งนี้คือจุดสำคัญในการปฏิวัติส่วนดร.ซุนยัตเซนที่กำลังเดินทางเขาก็ได้รับโทรเลขมาจากอังกฤษและคนที่ส่งมาก็คือลูกสาวของท่านทูตถังเธอได้บอกไปว่าธนาคารของทั้ง4ชาติได้ระงับการให้เงินกู้กับรัฐบาลราชวงศ์ชิงแล้วและนั่นก็ทำให้ท่านทูตถังได้ตัดสินใจในการจบชีวิตของตัวเองเพื่อรับผิดชอบที่ไม่สามารถทำเรื่องการกู้นี้ได้ลูกสาวที่เสียใจอย่างมากที่ต้องเสียพ่อไปแบบนี้เธอจึงได้ตัดสินใจปิดชีพตามผู้เป็นพ่อไป และเธอก็ขอให้การปฏิวัติในครั้งนี้ของดร.ซุนยัตเซนประสบความสำเร็จด้วยและการเดินทางบนเรือในครั้งนี้ดร.ซุนยัตเซนก็ได้เจอกับเพื่อนสนิทอย่างหวงซิงที่พวกเขาไม่ได้เจอกันมานานถึงเวลาที่ดร.ซุนยัตเซนจะได้กลับบ้านของตัวเองในรอบหลายปีการกลับบ้านในครั้งนี้ผู้คนมากมายต่างต้อนรับดร.ซุนยัตเซนเป็นอย่างดีแต่ก็มีมือสังหารที่ยังหาโอกาสสังหารดร.ซุนยัตเซนแต่โชคดีที่หวงซิงสังเกตเห็นและเข้าไปขัดขวางเอาไว้ได้ทันเวลา ดร.ซุนยัตเซนพอมาถึงเขาก็เข้าประชุมหารือกับสมาชิกของกลุ่มทงเหมินฮุยคนสำคัญหลายคนตอนนี้จีนไม่สามารถรอต่อไปได้อีกแล้วสาธารณรัฐแรกของจีนควรจะเกิดขึ้นได้แล้วในนั้นก็ทำให้ตัวแทนทั้ง17มณฑลได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะไม่มีการเลือกประธานาธิบดีแต่พวกเขาจะเลือกจอมพลแทนแต่ดร.ซุนยัตเซนก็มองว่าจอมพลไม่สามารถเป็นผู้นำของรัฐได้เราต้องเลือกประธานาธิบดีเท่านั้นจึงมีคนถามไปว่าถ้าเราเลือกประธานาธิบดีเราควรถามความคิดเห็นของแม่ทัพหยวนก่อนไหมแต่เขาเล็งฮ่องเต้ให้สละราชสมบัติได้และคณะเจรจาก็ได้มีข้อตกลงกันเรื่องนี้แล้ว ดร.ซุนยัตเซนจึงบอกไปอีกว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ขับไล่รัฐบาลชิงออกได้ก่อนคนนั้นจะได้เป็นประธานาธิบดีถ้าดร.ซุนยัตเซนยืนยันให้เลือกประธานาธิบดีผู้คนจะใช้มันเป็นข้ออ้างในการกลับมาต่อสู้กันอีกครั้งตอนนี้พวกฝ่ายกบฏสามารถยึดประเทศมาได้แล้วครึ่งหนึ่งอีกไม่นานก็คงได้ทั้งประเทศดูเหมือนว่าดร.ซุนยัตเซนเห็นว่าแม่ทัพหยวนนั้นเหมาะที่จะเป็นประธานาธิบดีเขาจะสามารถขับไล่ราชวงศ์ชิงได้สำเร็จและในเวลานั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นมือสังหารในรอบโจมตีการประชุมในครั้งนี้หวงซิงที่รีบเข้าไปช่วยดร.ซุนยัตเซนและพวกเขาก็สามารถจับมือสังหารไปได้มือสังหารคนนี้เขาเป็นคนที่ถูกปลูกฝังให้ภักดีต่อราชวงศ์เป็นอย่างมากการกระทำของดร.ซุนยัตเซนที่ก่อการกบฏเขามองว่าเป็นการทรยศแผ่นดินเกิดของตัวเองหวังซิงที่ดูแล้วว่าถึงสอบสวนไปก็คงไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเขาจึงให้รีบจัดการเรื่องนี้ซะ และแล้วการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนแรกก็ได้เริ่มต้นขึ้นการเลือกครั้งนี้เป็นการเลือกประธานาธิบดีเฉพาะกาลเท่านั้นไม่ได้มาจากเสียงประชาชนโดยคะแนนเสียงจะได้มาจากมณฑลทั้ง17มณฑลมี17คะแนนใครที่ได้มากที่สุดก็จะได้เป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลและแล้วก็เป็นไปตามคาดดร.ซุนยัตเซนได้คะแนนไปทั้งหมด16คะแนนจาก17คะแนนและดร.ซุนยัตเซนก็ได้เป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลดร.ซุนยัตเซนจึงได้ประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเขานั้นจะรับใช้ประชาชนจนกว่าอำนาจของราชวงศ์ชิงจะสิ้นสุดเมื่อถึงเวลานั้นดร.ซุนยัตเซนจะลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีโดยทันทีและดร.ซุนยัตเซนก็ยังประกาศไปอีกว่าเขาจะสละตำแหน่งนี้ให้กับคนที่ทำให้ราชวงศ์ชิงสามารถสละราชสมบัติได้การประกาศไปแบบนี้ก็ทำให้กลุ่มก่อการปฏิวัติไม่เข้าใจที่จะสละตำแหน่งที่พวกเขาสู้มาเพื่อให้กับคนอื่นไปแบบนั้นมันง่ายเกินไปการทำแบบนี้ก็เหมือนกับแม่ทัพหยวนที่มีอำนาจมากที่สุดที่จะทำให้ราชวงศ์ชิงสละราชสมบัติเขาก็จะเป็นประธานาธิบดีได้หวังสิ่งที่ไม่เห็นด้วยที่ดร.ซุนยัตเซนจะทำแบบนั้นเพราะเขารู้จักแม่ทัพหยวนดีเขาเป็นคนสั่งให้สังหารคนหนุ่มเป็นคนที่ไม่เหมาะที่จะมีอำนาจมากขนาดนั้นหวังซิงเขากังวลใจภายภาคหน้าแม่ทัพหยวนอาจจะเป็นศัตรูของสาธารณรัฐก็ได้และเขาก็อาจจะฟื้นฟูระบอบเผด็จการขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นดร.ซุนยัตเซนก็ได้บอกกับหวงซิงไปว่าถ้าราชวงศ์ชิงไม่สละราชสมบัติพวกเขาก็จะไม่ยอมหยุดยิงใครก็ตามที่ต่อต้านจะต้องถูกลงโทษถ้ารักษาสัญญาสงบศึกกันไม่ได้แล้วก็ต้องประกาศสงครามกันอีกครั้งถ้าเป็นอย่างนั้นหวงซิงเขาพร้อมที่จะทำศึกอีกครั้งดร.ซุนยัตเซนจึงคิดกฎหมายสำหรับการเป็นประธานาธิบดีขึ้นมา ส่วนแม่ทัพหยวนที่ตอนนี้ต้องการเป็นประธานาธิบดีเป็นอย่างมากเก้าอี้ประธานาธิบดีมันคงไม่สบายมากมายนักแต่แม่ทัพหยวนก็ต้องการจะลองดูสักครั้ง แม่ทัพหยวนจึงรีบเข้าเฝ้าไทเฮาโดยด่วนและพร้อมเล่าเรื่องราวของราชวงศ์ของต่างประเทศที่ถูกกลุ่มกบฏต่อต้านจนถูกจับลงโทษถ้ายังไม่ยอมจำนนในตอนที่ยังมีโอกาสการเล่าเรื่องราวของแม่ทัพหยวนมันก็ยิ่งทำให้ไทเฮานั้นเริ่มหวาดกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับเธอเสนาบดีอาวุโสได้ฟังเรื่องที่แม่ทัพหยวนเล่าก็โกรธเป็นอย่างมากที่เขานั้นสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อให้พวกเขานั้นต้องกลัวและยอมให้กับพวกกบฏแม่ทัพหยวนทูลต่อไทเฮาอีกว่าที่เขานั้นต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมากับไทเฮาได้รับทราบเพราะไม่อยากจะเห็นไทเฮาต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นไทเฮาจึงเรียกแม่ทัพหยวนขึ้นไปหาไทเฮาได้ถามกับแม่ทัพหยวนไปว่าถ้าเกิดวันนั้นมาถึงจริงๆเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราต้องขึ้นเครื่องประหารใช่ไหมเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราอดอยากใช่ไหมแม่ทัพหยวนจึงบอกว่าแน่นอนว่าจะไม่มีวันนั้นและไทเฮาก็ได้สั่งให้แม่ทัพหยวนออกไปจากที่นี่หลังจากที่แม่ทัพหยวนออกไปไทเฮาก็ได้บอกไปว่าไทเฮาจึงขอปลดเขาออกจากตำแหน่งมหาเสนาบดีแต่ไทเฮาก็ยังไม่ยอมสละราชสมบัติอยู่ดีไทเฮายังสู้ถึงจะรู้ว่าไม่มีวันได้รับชัยชนะก็ตามทำให้ดร.ซุนยัตเซนโกรธเป็นอย่างมากที่ราชวงศ์ชิงนั้นไม่ยอมสละราชสมบัติสักทีดร.ซุนยัตเซนจึงสั่งให้ส่งโทรเลขประกาศให้ประชาชนได้รู้ทั่วกันว่าความอดทนของพรรคปฏิวัติได้สิ้นสุดแล้วและสงครามก็ได้ปะทุขึ้นมาอีกครั้งอยู่หลายหัวเมือง ตัดฉากมายังไทเฮาที่ตอนนี้เสนาบดีได้เข้ามาทูลว่ามีการก่อการกบฏที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือที่เชียนเจียและทิเบตขุนศึก 43 คนรวมถึงเฟิ่นกัวจางและตัวหลุนชีลงนามไปเข้าข้างฝ่ายกบฏไปแล้วขุนนางหลายคนหันหลังให้กับไทเฮาไปเข้าร่วมกับฝ่ายปฏิวัติไทเฮาที่เจ็บปวดใจกลับเอาแต่โทษแม่ทัพหยวนที่นำพาคนอื่นเป็นเหมือนกับตัวเองทรยศราชวงศ์ชิงจนตอนนี้ราชวงศ์ชิงไม่เหลืออะไรแล้วอย่างน้อยดร.ซุนยัตเซนก็ยังมีเมตตาที่ไม่บุกเข้ามาในราชวังไม่มีเครื่องประหารไทเฮาที่หมดหนทางที่จะครองราชย์ต่อไปได้แล้วไทเฮาจึงประกาศสละราชสมบัติโดยทันทีวันที่ 12 กุมภาพันธ์ในปี 1912 ตรงกับวันที่ 25 เดือน 12 ของปีซินไห่ฮ่องเต้ทรงสละราชสมบัติ และนั่นก็ทำให้แม่ทัพหยวนได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีตามที่ดร.ซุนยัตเซนเคยให้สัญญาเอาไว้ดร.ซุนยัตเซนได้ลาออกจากการเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลระบอบจักรพรรดิที่มีมากว่า 2,000 ปีได้สิ้นสุดแล้วนักปฏิวัตินับไม่ถ้วนได้สละชีวิตเพื่อสาธารณรัฐใหม่ของพวกเราวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ในปี 1912 ดร.ซุนยัตเซนได้ยื่นใบลาออกภายใน1วันหลังจากที่ราชวงศ์ชิงสละราชสมบัติดร.ซุนยัตเซนเชื่อว่าการปฏิวัติจะนำมาซึ่งระบบสาธารณรัฐเพื่อเข้าหาปวงประชาชนประชาชนจะเข้าใจว่าเราจะสู้กับใครก็ตามที่สนับสนุนระบอบศักดินา การปฏิวัติจะนำมาซึ่งโรงงาน ธนาคาร ทางรถไฟ เหมืองแร่ที่เป็นของคนจีน เพื่อคนจีน การปฏิวัติทำให้เผ่าพันธุ์จีนเข้มแข็ง ไม่ต้องถูกรังแกโดยชาติอื่นอีกต่อไป เราจะไม่เป็นทาสอีกต่อไป ไม่ต้องหวาดกลัวอำนาจต่างชาติ เรากำจัดประเทศศักดินา ราชาธิปไตยจะไม่มีใครยากจนคนแขน ชนชาติจะอยากยืนในโลกตะวันออกอย่างภาคภูมิใจ นี่คือความหมายของการปฏิวัติ ในการปฏิวัติสินไห่ในปี 1911 ได้โค่นล้มราชวงศ์ชิงที่เสื่อมทราม เป็นการสิ้นสุดการปกครองระบอบจักรพรรดิที่อายุนานกว่า 2,000 ปี และเปิดประตูให้กับความก้าวหน้า หากการปฏิวัติก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาอันน่าเศร้าของชาวจีนได้ ที่ยังคงต้องเป็นทุกข์ภายใต้อำนาจของจักรวรรดินิยม และแรงกดดันของศักดินา การปฏิวัติสินไห่เป็นตัวกระตุ้นให้คนจีนฝักใฝ่แสวงหาความก้าวหน้า ตามแนวทางจิตวิญญาณของดร.ซุนยัตเซน ต่อมาพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนได้นำประชาชนสู่การฟื้นฟูประเทศจนถึงทุกวันนี้ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องใหญ่ผ่าใหญ่หนังในปี 2011 ครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอขอขอบคุณและสวัสดีครับ